สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Motor Mania วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Kia EV เก้า รถยนต์ไฟฟ้า SUV ขนาดใหญ่ที่กำลังเป็นที่สนใจในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า มาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Kia EV เก้า มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและโดดเด่น กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่าย สะท้อนความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง ไฟหน้าเลดแบบแนวตั้งเพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้านข้างของรถมีเส้นสายที่คมชัดและล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่เพิ่มความสปอร์ตด้านท้ายของรถมีไฟท้ายเลดที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถรุ่นนี้ ภายในห้องโดยสารของ Kia EV เก้า ถูกออกแบบให้กว้างขวางและทันสมัย มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับระบบนำทาง จี พี เอส และการเชื่อมต่อบลูทูธ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันที่ทันสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดบอด และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ในด้านสมรรถนะ Kia EV เก้า ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อยสิบหก ปอนด์ฟุต ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง และเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง ห้า วินาทีแบตเตอรี่ของ Kia EV เก้า มีความจุ เก้าสิบเก้าจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง สองร้อยแปดสิบ ไมล์ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง นอกจากนี้ Kia EV เก้า ยังรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ นาทีระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงขึ้น สำหรับรุ่น จี ที Kia EV เก้า มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมสูงสุดถึง ห้าร้อย แรงม้า และแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง สี่จุดสาม วินาที โดยสรุป Kia EV เก้า เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและฟีเจอร์ที่ครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน หากคุณสนใจ Kia EV เก้า และต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Motor Mania ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ